สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปการทำนายดวงชะตาประจำเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นคลิปของการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีน หรือว่าชาวลัคนาราศีมีน ชาวราศีมีนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม จนถึงวันที่ สิบสอง เมษายน ชาวลัคนาราศีมีนคือผู้ที่ทราบเวลาเกิด เวลาตกฟากของท่านเองนะคะ ตั้งแต่ท่านลืมตาดูโลกขึ้นมานะคะ คือหรือว่าท่านเคยผูกดวงชะตากับหมอดูโหราศาสตร์มาแล้ว ท่านมีดาวจันทร์แล้วก็ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีมีน เรียกได้ว่าท่านเป็นชาวลัคนาราศีมีน การทำนายดวงชะตาแบบลัคนาแล้วก็แบบราศีนะคะ แบบลัคนาจะมีความแม่นยำมากกว่านะคะ ส่วนแบบราศีคือ เป็นการทำนายดวงคร่าวๆนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ สำหรับท่านใดที่ไม่ทราบเวลาเกิดเวลาตกฟากก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมแบบการทำนายดวงแบบราศีได้นะคะ ชาวราศีมีนหรือว่าชาวลัคนาราศีมีน สัญลักษณ์แล้วก็ตัวแทนของท่านก็คือปลาคู่ว่ายน้ำวนกัน ธาตุประจำตัวก็จะเป็นธาตุน้ำ ดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสเลขห้านะคะ เรามาดูนะคะ ดวงดาวที่มีการโคจรเคลื่อนย้ายในเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีดาวหลายๆดวงนะคะ แล้วก็ ดาวที่ไปสถิตอยู่ในภพต่างๆนะคะ มีความสัมพันธ์กันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับชาวราศีมีนอย่างไรนั้นนะคะ มาดูที่วันที่ห้าธันวาคม จะมีดาวเสาร์นะคะ เลขเจ็ดโคจรย้ายเข้าสู่ราศีมังกรเป็นภพลาภะนะคะ ในเรื่องของโชคลาภการเงินนะคะ วันที่ สิบสอง ธันวาคมมีดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์โคจรย้ายไปสู่ราศีมังกรนะคะ เป็นภพกรรมะ การงานของชาวราศีมีน วันที่ สิบหก ธันวาคมมีดาวอาทิตย์นะคะ เลขหนึ่งโคจรย้ายไปสู่ราศีธนูเป็นภพกรรมะ ของชาวราศีมีน วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม มีดาวอังคารเลขสามโคจรย้ายไปสู่ราศีเมษเป็นภพกระดุมพระ ภพกระดุมพระก็จะหมายถึงสมบัตินะคะ ทรัพย์สินเงินทองนะคะ ของชาวราศีมีน วันที่ สามสิบ ธันวาคมมีดาวพุธเลขสี่นะคะ โคจรย้ายไปสู่ราศีมังกร เป็นภพกรรมะของชาวราศีมีนนะคะ สำหรับในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะคะ เรามาดูที่ ดาวอังคารนะคะ สัมพันธ์เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการเงินของชาวราศีมีน ดาวอังคารสถิตอยู่ที่ภพกระดุมพระนะคะ การได้รับทรัพย์สมบัติเงินทองนะคะ ข้าวของหรือว่าการมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกี่ยวกับครอบครัวของท่านนะคะ ของชาวราศีมีน ในเรื่องของการงานแล้วก็โชคลาภเราจะดูที่ดาวพฤหัสเลขห้านะคะ ดาวพฤหัสนะคะ สถิตอยู่ที่ภพลาภะนะคะ โชคลาภความสำเร็จนะคะของชาวราศีมีนนะคะ ในเรื่องของความรักเราดูที่ดาวพุธนะคะ สถิตอยู่ที่ลาภะนะคะ เรามาดูสุขภาพของชาวราศีมีนนะคะ สุขภาพของชาวราศีมีนนะคะ เน้นในการดูแลรักษาช่วงบริเวณเท้า ข้อเท้ากระดูกเท้านะคะ ตลอดไปจนถึงปลายเท้าของชาวราศีมีนนะคะ เรามาดูคำทำนายโดยทั่วๆไปนะคะ ประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของชาวราศีมีนนะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ย ชาวลัคนาราศีมีน หรือว่าชาวราศีมีน ดาวการงานของชาวราศีมีนนะคะ เป็นดาววาสนานะคะ สถิตอยู่ที่ ภพลาภะนะคะ ร่วมกลุ่มกันกับดาวคู่ครองนะคะ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนภพลาภะ ส่งผลทำให้การงานของชาวราศีมีนเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบที่แตกต่างจากที่เคยเป็นมานะคะ บางคนบางท่านนะคะ ชาวราศีมีนนะคะ มีสถานะตำแหน่งงานที่โดดเด่นยิ่งขึ้นไปนะคะ เป็นที่เคารพ นับถือของบุคคลทั่วไป บางคนบางท่านทำงานนะคะ อยู่ในตำแหน่งหัวหน้างานนะคะ แล้วก็ บุญได้หนุนนำดวงชะตาของชาวราศีมีน เพราะว่ามีดาวพฤหัสนะคะ ผู้ที่มีตำแหน่งงานที่ใหญ่กว่านะคะ หนุนนำดวงชะตาชีวิตให้ชาวราศีมีนนะคะ มีการทำงานที่มีตำแหน่งที่ดีโดดเด่นมากขึ้นนะคะ ได้รับ การมอบหมายงานที่โดดเด่นนะคะ แล้วก็เป็นที่นับหน้าถือตาของบุคคลทั่วไปนะคะ ขอให้ชาวราศีมีนนะคะทำบุญหนุนนำดวงชะตาของท่านนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของการดูแลบุตรหลานของชาวราศีมีนด้วยนะคะ แล้วก็พลังที่ชาวราศีมีนทำนะคะ จะหนุนนำดวงชะตาให้ชาวราศีมีนมีความเจริญก้าวหน้าไปในเรื่องของการทำงานมากขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานของชาวการเงินของชาวราศีมีนนะคะ การงานสัมพันธ์กับการเงินของชาวราศีมีนเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะคะ ที่ การงานโดดเด่นแล้วส่งผลทำให้การเงินของชาวราศีมีนนะคะ ที่สถิตอยู่ภพ ถึงแม้จะร่วมกลุ่มกันกับดาวมฤตยูนะคะ คือการงานการเงินของชาวราศีมีนเนี่ยคือดาวอังคารนะคะ สภาพของการเงินก็เริ่มคล่องขึ้นนะคะ แล้วก็มีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ ดาวการเงินนะคะ โดดเด่นเป็นพิเศษเป็นเกษตราธิบดีนะคะ ความมั่งคั่งของเงินทองหลั่งไหลเข้ามานะคะ ทำให้บันดาลความสุขให้กับชาวราศีมีนนะคะ ในช่วงเวลาที่ดีๆนะคะ ต้อนรับปีใหม่นะคะ หลายคนหลายท่านนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ ในเรื่องของรายรับเพิ่มมากขึ้นนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ เพราะว่าดาวการเงินของชาวราศีมีนนะคะ โดดเด่นนะคะ เป็นเกษตราธิบดีมาหลายเดือนแล้วนะคะ บางคนบางท่านมีโชคลาภการเงินนะคะ มาช่วยเหลือนะคะทำให้ชาวราศีมีน สภาพการเงินคล่องนะคะ มีเงินใช้มากมายนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ดาวพุธสถิตอยู่ที่ภพลาภะนะคะ ความรักของชาวราศีมีนเนี่ย กับดาววาสนานะคะ ลอยอยู่กลางฟ้านะคะทำให้ชาวราศีมีนหลายคนหลายท่านนะคะสำหรับคนที่มีคู่ครองเนี่ยความรักความสัมพันธ์มีความสุขเบิกบานใจนะคะ ความมั่งคั่งนะคะ คู่ครองนำโชคลาภมาสู่ชาวราศีมีนนะคะ ความสุข ความสมหวังนะคะ แล้วก็สิ่งที่ทำธุรกิจร่วมกันกับคู่ครองคนรักนะคะ คือได้รับผลกำไรตอบแทนแล้วก็โดดเด่นเป็นพิเศษนะคะสำหรับบางคนบางท่านชาวราศีมีนหลายคนหลายท่านอาจจะมีการเหมือนกับคนโสดนี้ได้พบเจอคนที่ถูกอกถูกใจนะคะ แล้วก็มีการเหมือนกับสานสัมพันธ์นะคะ เพื่อที่จะสร้างครอบครัวนะคะ ร่วมกัน สำหรับในเรื่องของวาสนาโชคลาภของชาวราศีมีนนะคะ ประจำเดือนธันวาคมนี้นะคะ ดาววาสนาของชาวราศีมีนยังสถิตอยู่ที่ภพลาภะนะคะ โดดเด่นเป็นพิเศษถึงแม้จะมีการโคจรวิปริตเดินหน้าถอยหลังบ้างนะคะ แต่ว่า ประกอบไปด้วยกับดาวเสาร์เนี่ยซึ่งเป็นดาวที่นะคะ ถึงแม้จะดึงโชคลาภ ของชาวราศีมีนให้ได้รับผลล่าช้าไปบ้างนะคะ แต่ว่าก็เป็นการที่หนุนนำให้ ดวงโชคลาภวาสนานะคะ มีความมั่นคงเวลามีโชคมีลาภก็ได้เป็นก้อนใหญ่นะคะ แล้วก็มีดาวพุธ มาจากเป็นดาวคู่ครองความรักนะคะ หนุนนำดวงชะตาของท่านไม่ว่าท่านจะ ทำธุรกิจการงานอะไรร่วมด้วยกับคู่ครองคนรักนะคะ โชคลาภวาสนาก็จะมาจากคู่ครองคนรักนะคะ แล้วก็ บางท่านนะคะ ชาวราศีมีนมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายการงานด้วยนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้น กิจการธุรกิจต่างๆนะคะ ร่วมกับคู่ครองคนรักนะคะ กิจการงานก็เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ มีการเติบโตที่มั่นคงขึ้น วาสนาโอกาสที่ร่ำรวยก็ มองเห็นไม่ไกลนักนะคะ เพราะว่ามีดาวคู่ครองคนรักหนุนนำดวงชะตาของท่านอยู่นะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงคร่าวๆ ประจำเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะสำหรับท่านสมาชิกหลายท่านนะคะ อย่าลืมกดเป็นกำลังใจกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปถัดไป คลิปในการทำนายดวงชะตาของท่านนะคะ แล้วก็นะคะ ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับหลายคนหลายท่านนี่คือชาวราศีมีนนะคะ โอกาสใหม่ๆกำลังจะมาถึงท่านสำหรับท่านที่คิดจะวางแผนในเรื่องของการทำธุรกิจใหม่ๆนะคะ แล้วก็ดวงดาว ดาวพฤหัสนะคะเป็นดาวที่โดดเด่นมากเลยคือเลขห้าเนี่ยสถิตอยู่ที่ภพลาภะนะคะถึงแม้จะร่วมกลุ่มกันไปกับดาวเสาร์นะคะ การที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะถึงแม้จะเกิดขึ้นผลกำไรหรือว่าผลตอบแทนจะได้มาแบบล่าช้าแต่ว่ายังมีคู่ครองคนรักสนับสนุนแล้วก็บางคนบางท่านคือก็มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องของการงานฉะนั้นการเริ่มลงทุนหรือว่าหรือว่าทำธุรกิจใหม่ๆนะคะทำได้เลยนะคะหรือว่าไปสมัครงานที่ไหนนะคะสำหรับคนที่ตกงานนะคะก็มีผู้ใหญ่หนุนนำนะคะได้รับการต้อนรับจากสถานที่ทำงานใหม่ๆได้นะคะก็เป็นโอกาสดีๆสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ขอบคุณค่ะ